พอแล้วไฟตกแล้ว
มาอีก
มุมเดิม
ฉันต้องอยู่ฝั่ง
แล้วอ่ะ
มุมเดิมเหรอ
มุมนี้มุม
ก็มันมีไฟ
เมื่อกี้อยู่ฝั่งนี้แล้วอยู่ฝั่งนี้ป่ะ ไฟเปลี่ยนต้มหูเหรอ มีคนมาช่างสังเกตว่าพวกพี่ไม่เห็นสังเกตเลย
ใช่ของพี่หนิงเปล่า
ใช่
เอ้ย
มาใส่บ้างไงมาเท่คล้ายๆกัน
เดี๋ยวขออนุญาตส่งให้พี่หนิงดูหน่อย
ถ่ายแต่หูเหรอ
อ่ะถ่ายหัว
ถ่ายขี้หู เห็นขี้หู
ถ่ายนะคุณน่ะเอาแต่ตุ้ม อุ้ยไปจับไปจับ
คอเดินตัดหน้าน้อง
ไป
ไม่ใช่กำลังจะหลบให้น้อง ไอ้พี่ไม่ได้หน้ากล้องมองหน้ากล้องพี่เลย ดูดิมันนิ่งอ่ะ
นี่ไงลง มองมอง
อายทำไมอ่ะ ทำไมมีเสียงอ่ะ
ดีไหมขนาดไฟดวงเดียวกันแต่แสง มัน
ต้อง
ด้วย วันนี้
มีคนชมเป็นพันแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เลย
เขาก็ให้กำลังใจเลยนะ
เป็นธรรมดา
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อนเร็วๆจับไว้ก่อน
อะไรติดบนนั้น
เดี๋ยวลอย
เร็วเร็วพิมพ์เร็วพิมพ์
ลองละกบโยก
พี่ไทยบีบี
บางที
ปั๊บ
พี่ไทยไว้บาย
อย่าอะไรนะ
บีบ้าเพื่อบีบ้าผู้ปี
ภาษา
พ่อก็จับรัวให้แอม
โอเค
ถ่ายกัน
ยิ้มหวาน
เอาแล้วรูปเทมอยู่ในกล้องนี้ได้ไง
เดี๋ยว
ถ่ายแบบสีตีนิตยสารนะ
สุดสัปดาห์ไง
สุดสัปดาห์ใช่ไหม
โอ้ย
เทมไง
แคสก่อนแล้วก็สุดสัปดาห์
ทำไปเยอะจังถ่าย
ถ่ายให้หน่อยค่ะ
แล้วแฟนคลับพี่เทมอ่ะ
ไม่มีใครเลย
เขาส่งที่โน่นแล้วเปล่า
ถ่ายกันเลย
ร้านดูละ
ไม่
ไว้ขอรูปนี้รูปนี้รูป
พี่เนม bye bye พี่นัท bye bye
ไว้ขอรูปนี้
ไปมานี้ปะ
ตอนไหน
เราหมดหมดเลย โปรเมสไงรูปม้าไม่ใช่ตัวนี้เหรอ
เออนี่แหละมานี่แหละ
เอาแบบนี้
ไม่ได้ไปดูละครเวที
เขาไปตัดผมกันดีคะ
พี่เหมือนไปทำผมมาก่อนปะ
หลายรอบทำผมมอง
วันเดียวกันดูจากคนละวันคนละวันนี่ดูจากเสื้อยังเหมือนกับเรา
นี่เหรอ
คนละวัน
เอียงหัวนี่จะว่าปาก
เราต้องเป่าลมเข้าปาก
ทำแก้ปอง
คือทุกอย่างเหมือนกันเดิมหมดเลยอ่ะ
ทำยากเลยอ่ะ
เดี๋ยวรูปพี่ขอรูปนี้นะขอรูปนี้นะ
เดี๋ยวลมค้างอยู่ในท้องนะ
ไว้มันสั่นนะ
หน้าแดงแป๊ดเลย
ก็ตั้งใจคิดว่าเนททำแบบไหนก็ทำแบบนั้นไง
ไม่ทำไมเรามอง
เดี๋ยวลงหมด
เนททำแบบนี้เหรอตอนถ่ายรู้สึกเนททำปาก
นี่ไงปองปองออกมาแล้วก็มีปาก
เหรอเดี๋ยวเราเทียบก่อนไหม
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นทำอย่างนี้เมื่อกี้ไปอย่างนี้
ทำมืออย่างนี้ใช่เหรอ
อ๋อเออว่ะมันกดข้างๆได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
อันนี้รุ่นโบราณ
เนี่ย
ตามอายุคน
เหนื่อยไป
ถือสองมือด้วย
นะ
เอาเข้าไป
เดี๋ยวนี้แอปแบลเว้ย
เบลเว้ย
ช่วงนี้แอปแบล
ทุกช่วง
<laughs>
เข้มแต่ถือคุมะนี่
ทำอะไรหมอ
ไว้ถ่ายรูปแบบนี้หมอถามว่าแอปอะไร ก็แค่ปิดฝานี่มาแค่นี้นี่ไงมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมหมอถามแอปอะไรไอ้เนทเคยจำได้เนทเคยถ่ายแบบนี้แหละ
แอปตัวเองแอปตัวเอง
เนี่ยแล้วก็ถ่ายฝั่ง
อ่ะมีคนมารอด้วยไม่มีเขามารอด้วยเขามารอ
เขียว
อ๋อเขียว
เดี๋ยวใส่กับงูเขียว
ไม่หามาได้นะ
แถวนี้แหละ
งูเขียวลายคอ
เขาบอกรัดหัวใจ
เวลาขับรถไปเอาพันคอไว้ลูกไม่ไม่คอ
งูรัด
ขอกล้องหน้าดูเขียวแล้วเหรอ
จะได้
น่าตื่น
อะไรนะ อะไรนะ
น่าตื่นนะเอามั่ง เอาใส่ดีๆนะ
แสงดี
อ่า
ให้งูมันยิ้มนะ
เหมือนพนักงานอะไรทุกอย่าง
ไม่เหมือนอะไรนะ จุดอวกาศ
กล้องอยู่นู่น
งงไงงูมันมองอะไร
อ๋อ
อุตส่าห์ดีไซน์แล้วบีก็
รูปเขาก็มีกิมมิกเนาะ
อย่างนั้นน่ารักดี
เนี่ย
นะครับ
น้ำลายไปใส่งู
เขียว
งู
เขียว
เอาไหม
จะกินงู
เอาไปเร็ว
มันหมดแล้วอ่ะ
เอาใหม่
มันเหลือสอง
ต้องสุ่มค่ะเอาขาตัวเอง
ถ่ายรูปยังเหนื่อยเลยอะ
ก็ดูวันนั้นไบอยู่ไปคน
วันนี้ได้หมอนนะเดี๋ยวขับรถคันนี้
เขาเหนื่อยจริง
จมูกร้อน
จมูกมัน
เปล่าเมื่อกี้บอกจมูก
อ๋อเหรอบาน
มันนี่แหละไม่มีใครเหมือน
มันไม่เหมือนใคร
ควรไหม มันต้องมีภาพเก็บ
หมอเปลี่ยนมุม
ลามไปถึงคอ
หมอเปลี่ยนเสื้อแล้ว
ชุดโอยแมน
ไบก็ไม่สงสารกล้องแบบนี้ไง ถ้าพี่ยามาพี่ยาบ่นแล้วนะเนี่ยไบ
เออพี่ยาไปไหนอ่ะ
เหนื่อยวันนี้เห็นว่าทำงานเยอะ
ไม่ถ่ายบ้างเหรอครับพี่แอม
พี่แอมบันทึกไว้ในใจ
เอาแอมมาถ่ายดิเร็ว
อ๋อแว่นนั้นเป็นกล้องอยู่แล้ว
เอ้ยเก็บไว้ในแว่น
ใช่ไหม ชิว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 
เออเอาไหม
ของแบบนี้มีน้อยต้องจับเอาเองกล้องใครไว้
ดีๆก็เรียก จ่ายสัก400ได้สัก10 ลูก
ตอนมาเองที่ไม่ได้รูปสวยๆตอนนี้รูปโอเคแล้ว
แน่ใจเหรอพอไปดูปะ
เออดีเลย มินิคอนวันเสาร์วันอาทิตย์มีร้องเพลงต่อใช่ไหม
ใช่
ใช่
เขาก็จะยังไม่กลับ คนก็จะไปเยอะ
คราวที่แล้วงานเพชรก็อย่างนี้เนาะ
ใช่ ต้องรอควันหลง
หลังต้องร้องตลาด
ร้องเย็น
ได้ข่าวว่าเย็นไม่ใช่
ร้องเย็นอ่ะ
อ้าวเหรอ
ใช่ควรจะกลับไป
6 โมงเลย
รอทุ่มนึงเนี่ย6 โมงอีกทุ่ม
5 โมง
ทุ่ม กลับ6 โมงถึงทุ่ม
เริ่มได้
ไปก็อ้อนสิรอในคอนไง
เออเขาบอกแล้วว่าพรุ่งนี้ไว้มีงานต่อเลย
เขาก็รู้อยู่
เราคือหนัง
เยี่ยม เยี่ยม
แต่งเพลงใหม่เราคือหันมา
รอเดินมา
ไปเดินขึ้นมาใช่ไหม เดี๋ยวก็ไปชนรั้วอีก
เฮ้ย อะไรวะ
ต้องดีใจเรา อย่างเงี้ย
นิ่งๆนี่มุมนี้ได้น่ารัก
พรีเซนเตอร์แชปคนหน่อย
เชฟเชฟ
ที่เป็นป้ายแปะแปะเจอไหม
เซลล์เหรอ
เซลล์
เดี๋ยว
ฉันเป็นแผนก
เขาเรียกว่าเซลล์
ชอบทำเป็นแบบทำท่าเดินอะ
ก็ต้องมาเข้า
เหมือนโดนจากเสียงกล้องยังไงไม่รู้
เข้าครับ
แสงมันจะ
อ๋อตอนมาโดนเอาบุกไปมีบุกคืน
ต้องข้างนี้
Made in Thailand
ไม่อินเซเว่นนี่แหละ
ดูด้วยว่าสำหรับกี่ขวบนะ
3 ขวบยังไบ
ตาจะหลุดแล้วฮะ
3 ขวบ up ถึงจะเล่นได้นะ ไอเนี่ย
เพราะ
เหมาะสำหรับ
เหมาะสำหรับ3 ขวบเด็ก
ทำไมต้อง3 ขวบอ่ะ
รุ่นอื่นยังเล่นไม่เป็นไง
เด็กเอาเข้าปาก
ถ่ายรูปเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
มันต้องหยุดหายใจใช่ไหม
ไม่ใช่พี่ยา
แล้วมีท่าด้วยนะพี่ยะ
เหมือนยิงปืนไงยิงปืนก็ต้องแบบ ต้องนิ่ง
การหายใจ
เมมเต็มอีกแล้วเหรอ
จ๊ะลบลบ
มองเมมเต็มทุกวัน
วันอาทิตย์เพลงอะไรดีอ่ะ
ก็เป็นที่เรา
เพลงเพราะ
backing track มา
เพลงสากลร้อง
สากลหน่อย
เดี๋ยวก็มี backing track จากงานมินิคอน
ไปเช็ค backing track ด้วยนะพี่ขอร้อง พี่
เอาไปหลากหลายก็ได้
ได้
เอาเป็นซี
ครั้งที่แล้วก็ร้องได้เนาะเรื่องแมนอ่ะ
ได้
ได้แต่มันไม่จบ
ครั้งที่แล้วที่ไหน
ก่อนจะได้นะ เอาขึ้น
นี่เราบอกว่า
เบาไอ้เสียงเริ่มใหม่เริ่มใหม่
ร้อง
ที่พิษโลกอ่ะ
ที่พิษโลกอ่ะ
อันนั้นแผ่นมันใช่แผ่น
แผ่นมันหยุด
ไม่เอามันไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไม่ได้มีปัญหากับ backing track ตลอด
ไว้ต้องไหว้แผ่นก่อน
ไม่งั้นไปต้องบอกพวกพี่ล่วงหน้าแล้วมันร้องเพลงอะไรไม่ใช่หรอก ไม่งั้นไปต้องบอกพี่ล่วงหน้าแล้วมันร้องเพลง
เดี๋ยวพี่จะกระจัดแจกเนื้อ
เออ
บางทีจะ
มันต้องอัดเป็นไฟล์หลาย ๆ แบบดิ
ไอ้แผ่นอะ
อัดเป็น
เอาไม่แน่นะเป็นไปได้นะ
ไม่บางทีแผ่น
มันต้องอัดเป็นไฟล์หลายๆ
บางอันก็เป็นซีดีธรรมดาไง ไม่แต่แผ่น
บางทีเป็น
แผ่นมันเสียไง
MP4 บางทีเป็นอะไรอย่างเงี้ยต้องอัดหลาย
หลายๆแบบ
โอ้พี่บอย
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ตกใจหมดเลยอ้าวเที่ยงคืนแล้วเหรอ
มอเมาเลิกแล้ว
ๆเมาเมาเสร็จแล้ว
เที่ยงครับผม
สวัสดีครับจะบอกว่ามาเมาวันนี้พี่อุ๋ยแต่แก
พี่อุ๋ยกับพี่แจ๊คเหรอวันนี้
นู้นพี่อุ๋ยมาถ่ายด้วย
พี่อุ๋ยกับพี่แจ๊คเหรอวันนี้
พี่อุ๋ยถ่ายรูปกับน้องใบให้หน่อยค่ะ
อุ้ยสูงเลยอ่ะ อุ้ยใบสูงเลยอ่ะ
อ่ะเจอสูงของจริงมาละ
โอ้
เราเลี้ยง
ทางไหนคะทีละกล้องทีละกล้องหนึ่งสอง
หนึ่งยืนเรียงตามส่วนสูงเลยเนาะ
พี่อุ๋ยบอกปกติสตาร์ทรถไปแล้ว
อุ้ยยืนเรียงลำดับดีมากเลยอ่ะ
ไม่ตอนแต่ไม่เคยได้ถ่าย
รักษา balance ได้ดีอ่ะ
ฝั่งเลยฝั่งนู้น
หันมาฝั่งนี้ด้วยครับ
เหมือนยังไม่ถึงเนาะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
อยู่เจอกันเจอกัน
วันนี้ก็มีเนสถ่ายด้วยนี่หว่า
เจอกันครับ
เขียวมาด้วย
เขียวมาด้วย
เขียวก็เข้าฉาก
มอเตอร์ไซค์เท่ด้วยอ่ะ
งูเขียวก็
เอาขี่มอเตอร์ไซค์เหรอ
ใช่มอเตอร์ไซค์มา
พรุ่งนี้น่าจะเข้าฉากแล้วเนาะ
อยากหาเรื่องออกจากบ้านอ่ะ
เอ้า
บอกแวะไปกินข้าวก่อน
ก็ไปหา
กินข้าวกองดิ
ไปดูเขาแสดงว่าเป็นยังไงก็ดีนะ
บอกไปหาคุณลุงคุณลุงวีระเทพ
เรื่องไปเหรอ
แล้วถามเอ้ยก็ถาม
จริงๆไม่เลิกทวิตเลยเมื่อเช้าทำเป็น
เด็กเสิร์ฟน้ำไปเป็นเด็กกอง
ไปดูว่าเขาแสดงเป็นไงไงเราจะได้
ไปตีกอล์ฟสนามข้างๆก็ได้
นี่คือถามอะไรเนี่ย
เสียงไงเสียงดัง มอเตอร์ไซค์กบเสียง โอ้โห เออนั่นแหละ
ภาพนิ่งไม่เนียนเสียง
กองพี่ไม่เก็บเสียง
ออกไปขับรถเล่น
อะไรอ่ะ
memory หมด
แต่จริงๆพรุ่งนี้ถ้าไบร์ทไม่ทวิตก่อนว่าไบร์ทไม่มี
พี่มาแทนพี่ยาอีกแล้ว
แล้วไบร์ทก็ไปแล้ว
มันต้องมีสักคนอ่ะในแต่ละวันอะ
ไม่เคยอัพไอจี โอเคอ่ะคนละรุ่นกันนะจ๊ะอันนี้ก็ยังอัปเดตแล้ว
เอี่ยงว่า
กำลังประมวลอยู่
ที่ปวด
ทำไมอยู่นอกเล่ากันล่ะ เข้าวงในกันเข้าวงในกัน
เอออยู่วงนอกอ่ะ
นานๆมาอายุ
ต้องมาบ่อย
แล้วจะบรรยายว่าอะไรวะเนี่ยเงียบไม่มีเสียงอะไรเลย
มันทำเป็นไฟ
ถ่ายรูปไหมอ่ะ
เลือกก่อนได้เหรอ เข้ามาในขอนแก่นเนาะ
ไหมอ่ะนานๆมาที
มาเลย
มาเลยครับนานๆมาทีได้เลย
อ้าวนานๆมาทีได้เลย มาบ่อยๆกันได้
มาบ่อยๆก็ถ่ายได้ก็เบื่อแล้วไง ใช่ไหม
ครับ